สวัสดีครับ ผม Bird Wizard นะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัพคลิปมันค่อนข้างนานพอสมควรวันนี้จะมารีวิวนะครับไอเทมใหม่ที่เข้ามาได้สักพักแล้วก็คือ Magician's gloves นะครับ ซึ่งเป็นไอเทมที่ใช้เพิ่มความสามารถในการเจาะเกราะทางเวทนะครับ แล้วก็เพิ่ม Attack ธาตุนะครับ อย่างมหาศาล ก็ลองมาดูคุณสมบัติตามที่เขาเขียนก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือ M Attack บวก สามสิบ นะครับ แล้วก็ทุกๆสอง base level เนี่ย เพิ่มพลังโจมตีทางธาตุไฟ น้ำ แล้วก็ลมอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์หมายความว่าทุกๆสอง level ของเราเนี่ย จะเพิ่มเวท สามธาตุนี้อย่างละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เพิกเฉยต่อพลังป้องกันทางเวทมนต์ของ monster ทุกเผ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ monster ทุกเผ่าอันนี้รวมถึงบอสด้วยแปลว่าถุงมืออันนี้เนี่ยเราสามารถใช้เพื่อเจาะเกราะเวทของ monster ประเภทบอสได้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็มอนทั่วไปด้วย ต่อมาลด Variable Cast Time ได้ วี ซี ที อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับอันนี้คือความสามารถสำหรับตัวถุงมือเปล่าๆเลย แล้วก็มีความสามารถเพิ่มเติม ถ้าสมมติว่าเราอัปเกรดถึงขั้น ห้า นะครับ ก็จะได้ M Defense หรือ Magic Defense เนี่ย สามสิบ หน่วย ได้ เอส พี Recovery สองร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ก็คือได้ M Defense ทำให้เราโดนเวทเบาลง แล้วก็ได้ เอส พี Recovery ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งจะช่วยชดเชยในเรื่องของการใช้ เอส พี นะครับ เวลาเราใช้เวทใหญ่ๆ เป็นระยะเวลานาน ซึ่งจะได้รับผลกระทบมาจากการที่เราใส่การ์ด Archbishop นะครับทำให้ Max เอส พี เราลดรวมถึง combo อย่างเช่นคาถาน้ำแล้วก็รองเท้าน้ำที่ใช้ เอส พี เพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะชดเชยได้พอสมควร ต่อมาเมื่ออัปเกรดถึงขั้นที่ เจ็ด นะครับ เพิ่ม damage ทางเวทมนต์ต่อศัตรูทุกประเภท สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะก็ถือว่าอีกตัวคุณนะครับ เพิ่มพลังโจมตีทางเวท เมื่ออัปเกรดถึง เก้า เพิ่ม damage ทางเวทที่ทำต่อ monster ประเภทบอส หมายความว่าถ้าเราใส่ถุงมือบวก เก้า ตามนี้เลยนะครับ เราก็จะได้โจมตีบอสนะครับทางเวทแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย มีความสามารถเพิ่มเติมอีกคือเมื่อติดตั้งการ์ด High Wizard นะครับ ได้ บี ซี ที สามสิบเปอร์เซ็นต์ Int บวก สิบ หรือติดตั้ง seal High Wizard เนี่ย ก็จะได้ วี ซี ที สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Int บวก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งเราก็ดูคุณสมบัติกันครบแล้ว ทีนี้เราก็จะมาลองนะครับว่าคุณสมบัติมันเป็นจริงไหม โดยที่ตัวประดับเนี้ยผมบวกอยู่ที่ เก้า เนาะ บวกอีก สามสิบ แปลว่าผมจะได้ M Attack สามสิบเก้า หลังใส่ เพราะฉะนั้น M Attack ตัวนี้ผมก็จะเป็น เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด อ่ะ จริงไหมลองใส่ดู ปึ๊บ อ่า คุณสมบัติจริงนะครับ อย่างที่ได้เขียนไว้ ต่อมาเขาบอก เพิ่มพลังโจมตีทางเวทมนต์ นะครับธาตุไฟน้ำแล้วก็ลม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆสองเลเวล อ่าเพราะฉะนั้น ผมจะ ผมจะลอง อ่าคำนวณนะครับถ้าสมมุติว่า ผมเพิ่มพลังโจมตีทุกสองเลเวลจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ ถ้าเทียบกับตัวอันเก่าอย่างประดับน้ำแข็งเนี่ย ผลจะเป็นยังไงบ้าง นะครับ อ่ะไปดูกันเลย ก็อันนี้นะครับผมก็ได้คำนวณนะครับของของผมโดยที่ผมไม่ได้ใส่หน้ากากคาราสุเทนงุนะครับเพราะว่าเนื่องจาก หน้ากากที่ผมใส่เนี่ยมันมีตีบอสเข้ามาเกี่ยวด้วยมันก็จะมีการคำนวณที่ยุ่งยากเพราะฉะนั้นผมก็ จะตัดหน้ากากคาราสุเทนงูออกเนาะแล้วก็ ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่บนพื้นฐานที่ว่า monster ทุกตัว Defense ศูนย์ M เอ่อ Magic Defense ศูนย์เท่ากันรวมถึงบอสด้วย นะครับแต่ความจริง ตัวประดับวิสองข้างอ่ะก็จะมีการลดหลั่นของ damage ในการตีบอสเนี่ยลดลงด้วยเนื่องจาก ตัวประดับวิสองข้างเนี่ย เจาะไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ประดับวิบวกถุงมือวิที่ผมใส่เนี่ยเจาะบอสลบ เจาะบอสครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยผมก็จะมี ตัวคูณที่เป็นตัวคูณ skill ผมจะเขียนว่า Gust นะครับน้ำก็คือตัวคูณเวทธาตุน้ำแล้วก็เผ่า นะครับแล้วก็ประเภทคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าถ้าสมมติผมตีมอนทั่วไปนะครับก็จะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสี่เจ็ด เท่านะครับตีบอส ก็ เจ็ดจุดสี่เจ็ด เท่านะครับอันนี้คิดในกรณี M Defense ศูนย์นะครับ ส่วน ตัวประดับถุงมือวินะครับก็ กัสเนี่ยก็จะลดลงมาเพราะถอดประดับวิลดลงข้างนึงนะครับแต่ว่า ตัวคูณเวทธาตุน้ำเนี่ยจะเพิ่มขึ้น นะครับเนื่องจากตัวถุงมือวิบวกเข้ามา จะได้ จะได้การโจมตีเวททั่วไปต่อ monster ทั่วไปเนี่ยอยู่ที่ หกจุดหกห้า เท่าซึ่งน้อยกว่า ประดับวิสองข้างนะครับแต่ว่าตีบอสจะแรงขึ้นมานะครับจะแรงกว่า อันนี้คิดอยู่ที่ สองเลเวลเพิ่มธาตุ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเราลองไปทดสอบดูนะครับว่า damage จริงที่ได้เนี่ยออกมาเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลย อ่าอันนี้ผมก็ได้ใส่ประดับวิสองข้างแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะ Storm Gust ให้ดูว่า damage ที่ได้ออกมาเป็นยังไงนะครับ อ่าซึ่งเราเห็นได้ว่าถ้าตีทั่วไปก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าๆนะครับ หกหมื่น ส่วนบอส ที่มันแพ้เวทธาตุน้ำด้วยก็จะขึ้นประมาณ แปดหมื่น เก้าหมื่น นะครับ อ่าทั่วไปคือ สี่หมื่น กว่านะครับจนถึง ตัว อ่า ห้าหมื่น กว่าอันนี้ ลองให้ดูอีกครั้งนึงอ่ะ แปดหมื่น เก้าหมื่น นะครับเดี๋ยวลองผมลองถอดนะครับเอาออกปุ๊บ แล้วผมลองใส่เวท ดู damage ที่ได้นะครับ อ่าจะเห็นว่า ตัวนี้ขึ้นเป็น หกหมื่น เฉยเลย จากการคำนวณตะกี้เรามันต้องเบากว่าใช่ไหมครับ แล้วบอสมันก็แรงกว่าขึ้นด้วย ตรงนี้นะครับ อ่าเห็นไหมครับ ตัวนี้เพิ่มเป็น หกหมื่น กว่าด้วยซ้ำตะกี้เราใส่ประดับวีสองข้างยัง ห้าหมื่น กว่า สี่หมื่น ห้าหมื่น อยู่เลย อันนี้ขึ้นมาเยอะมากนะครับ งั้นลองกลับไปคำนวณใหม่ครับ ผมมีอีกทฤษฎีหนึ่ง ที่สนใจเกิดขึ้นมาในหัวระหว่างทำการทดสอบ damage ด้วยตนเองนะครับ ผลจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูต่อนะครับ ทีนี้ผมเลยมีอีกความคิดหนึ่งเกิดขึ้นมาว่า หรือตัว ตัว text ที่เป็นภาษาไทยมันผิด เพราะว่า damage จริงที่ออกมาจากสคริปต์เกมมันค่อนข้างรุนแรงกว่า ผมเลย คิดว่าตัว ตัวถุงมือเนี่ยอาจจะเพิ่มธาตุนะครับเวทเวทมนต์ทั้งธาตุแต่ละธาตุหนึ่งเลเวล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่สองเลเวล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่า ตะกี้มันแรงกว่ามากๆ แต่ว่า ยังไงก็ตามเดี๋ยวผมจะทดสอบให้เห็นชัดกว่านี้อีกนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองไปดูใน damage ในเกมกันดูนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะมาลองทดสอบนะครับ โดยอันนี้ผมใส่ ประดับบีก่อนนะครับ ซึ่ง อันเนี้ยผมจะใช้ Jupiter Thunder นะครับ เพราะว่า ในการทดสอบเนื่องจาก ผมไม่มีตัวคูณเวทธาตุลมเลยในตัว เพราะฉะนั้น damage เวทธาตุลมที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะเป็นมาจาก ผลของถุงมือวิอย่างเดียวเลย เราจะได้รู้ว่าการใส่ถุงมือวิเนี่ยมันช่วยเพิ่ม damage เวทธาตุต่างๆมากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าสมมุติการคำนวณผมถูกจริงๆ ตัวถุงมือเนี่ยจะเพิ่ม damage ทั้งเวทธาตุลมขึ้นมา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าผมจะจูแรงขึ้นประมาณสองเท่า นะครับ อ่าอันนี้ผมเริ่มโดยการใส่ประดับน้ำแข็งก่อนนะ ปึ๊บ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 อ่า damage อยู่ประมาณ สี่หมื่นหกพัน นะครับ สี่หมื่นหกพัน อ่า ห้าหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น นะครับ damage โดยประมาณ อ่าผมใส่อันนี้ผมต้องแรงขึ้นเนาะ ปึ๊บ โอ้เห็นไหมครับ damage ขึ้นมาเกือบสองเท่าหรือสองเท่าเลยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคุณสมบัติจริงๆของ ตัวถุงมือวิ ไม่ใช่เป็นการ เพิ่ม damage ธาตุเนี่ย สองเลเวล ต่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และแต่จะเป็นการเพิ่ม ธาตุที่โจมตี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งเลเวลเลยด้วยซ้ำพอนี้ผมจูแรงขึ้นจูบิเทลแรงขึ้นมาสองเท่าเนาะ โดยประมาณ ต่อไปก็เป็นหลักการในการจัดของสวมใส่นะครับ ก็ ถ้าสมมุติเราเอาถุงมือ wizard เนี่ยที่มีเจาะ เวททุกเผ่า ไปรวมกับ รองเท้าน้ำนะครับ ที่ทำให้เราเพิกเฉยต่อเวทมนต์ต่อศัตรูทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็คือถ้าเราอัพฟอนโนวาสิบก็จะได้ ห้าสิบ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะได้เจาะเวททั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ เซตที่ผมจะแนะนำ อ่าโดยเริ่มจากส่วนหัวก่อนนะครับ โดย ส่วนหัวเนี่ย ถ้าถามผมเองแล้วผมจะไม่แนะนำให้ใส่เซตเซรีนนะครับ เพราะว่าตัวประดับเซรีนเองเขาก็ใส่ทางด้านซ้ายซึ่งทับกับตัวถุงมือ wizard นะครับ จะทำให้เราต้องเลือกใส่อันใดอันหนึ่ง กลายเป็นว่าเราจำเป็นที่จะต้องเลือกนะครับว่า เราจะใส่ถุงมือ wizard หรือเราจะไปใส่เซตเซรีน ซึ่งถ้าสมมุติเราไปใส่เซตเซรีนเนี่ยแปลว่าเราต้องทำเจาะให้ได้หนึ่งร้อยด้วย ซึ่งอาจจะเป็นที่จะต้องใช้ตัวโล่เพียวหรืออะไรอย่างนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่ต้องการทำของในระดับนั้นก็ แนะนำเป็นหมวกที่ลด delay อะไรก็ได้ ในที่นี้ผมเลือกใช้ตัวหมวกด้วงนะครับ ซึ่งจะได้ทั้ง damage และก็ delay ด้วย สำหรับหมวกด้วงบวกสิบเนี่ยก็จะได้ delay ทั้งหมด สิบห้า นะครับ M Attack ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ รวมถึง M Attack หน่วยเนี่ยอีก ห้าสิบ หน่วยนะครับ ในที่นี้ผมใส่เฟเรียนะครับ มาเพิ่ม M Attack แล้วก็ลด ตัว Fix Cast นะครับ หน้ากากแน่นอนเราเลือกใส่หน้ากากเทนงูนะครับ เพราะว่าจะทำให้ได้ M Attack นะครับ รวมถึงคุณสมบัติดูดเลือดแล้วก็ฟิกนิดหน่อยนะครับ รวมถึง damage ทำต่อเวทด้วย ต่อมาคือ Mob Scarf นะครับ อันนี้ใครจะไปใส่อื่นก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็ไม่ได้ fix แต่ว่า อาจบางคนอาจจะไปหาของใส่ลด delay ก็ได้นะครับ เพื่อทำให้เราไล่เวทได้ ต่อเนื่องมากขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวเซตเนี้ย ตัว delay เราจะหาย เพราะว่าเราถอดประดับวิไปข้างหนึ่งเนาะกลายไปเป็นตัวนี้ที่มันเพิ่ม damage แทน นะครับ แล้วก็ผมยังคงใส่เสื้อม่วงนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูว่าจริงๆแล้ว ตัวเสื้อม่วงเนี่ยก็ไม่ได้แย่ไปขนาดนั้นนะครับ หลังจากที่เราฉีกเซตเซรีน เพราะว่าผมก็จะมี อีกอันนึงนะครับ คือเสื้อเซรีนบวกเก้านะครับ ซึ่งก็จะทำให้ได้ damage เวททุกชนิดนะครับ อันนี้มาดูมาเปรียบเทียบความแรงนะครับ ก็ต้องขอบคุณ คุณนิวพัทรกิจนะครับ ที่ให้ยืมเสื้อเซรีนบวกเก้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวเซตอาวุธอะไรอย่างนี้ผมยังคงใช้เป็นคาถาน้ำนะครับ หรือลาคิมาอยู่ ตัวโล่เป็นลดไล่ห้าห้านะครับ ก็มัฟควรจะเป็นบวกสิบเอ็ดนะครับ เพื่อที่จะได้ delay ชดเชยมาหลังจากที่เราถอดประดับวิไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นข้อบังคับเลย นะครับ ถ้าจะมาเซตแนวนี้จะต้องทำ delay ด้วยการหามัฟบวกสิบเอ็ดมา อันนี้จำเป็นครับ หรือหมวกเราในที่นี้อาจจะไปใส่ หมวกชมพูก็ได้ครับ ได้ลด delay เยอะกว่าหมวกด้วง แต่ว่า damage ที่ได้ก็จะหายไปด้วย ได้แต่ได้ความถึกหรือเรื่องการป้องกันมาแทนนะครับ เท้าเป็นเท้าน้ำนะครับ เพราะว่าต้องการเจาะอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราใช้ skill Storm Gust เป็นหลัก เพราะฉะนั้นผมจึงใช้ ประดับ Wizard นะครับ อ่า แล้วก็ถุงมือ Wizard นะครับ ซึ่ง จะทำให้เราได้ อ่า ขอโทษครับ แล้วก็ตัวคอร์สข้างหลังผมใช้เป็น วี ซี ที นะครับ เพราะว่า ผมรู้สึกว่า ผมต้องการความไวในการไล่ ผมจึงไม่ใช้คอร์ส อาชีพนะครับ ก็จะเป็นคอร์ส วี ซี ที สี่ส่วนเลย ลด วี ซี ที อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Shadow อันนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยน ก็ยังเป็น Shadow Wizard บวกเจ็ดธรรมดาธรรมดา แล้วก็ตัว ถุงมือนะครับ Battle Pass Battle Pass ที่หนึ่ง ได้ลดไล่ห้า อันนี้ผมรีออฟมาจะได้ลดไล่ห้าหนึ่งชิ้น อีกอันหนึ่งเพิ่มเป็นเลือดแทน แล้วก็ ประดับ mage ไม่มีอะไรนะครับ ก็ รวมทั้งหมดแล้วผมจะมี วี ซี ที ทั้งหมด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟิกก็ได้จากเทนงูคือ ศูนย์จุดสอง นะครับ แล้วก็ ตัว ฟิกลบอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้เราไล่ Storm Gust เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ วิกว่าๆนะครับ ก็จากให้เห็น อ่าซึ่งก็ไม่ได้ช้ามาก แล้วก็เร็วเพียงพอที่จะใช้เก็บเลเวลในสถานที่ยากๆด้วย อันนี้ Gust เลเวลสิบ อ่าส่วน Gust เลเวลหนึ่งก็มีหลอดนิดหน่อย นะครับ อ่า ซึ่งตรงนี้ผมจะได้ delay ทั้งหมด แปดสิบสอง เพราะฉะนั้นก็เพียงพอต่อการใช้งาน นะครับ ทีนี้ผมอยากลองเปรียบเทียบ นะครับ ระหว่างเสื้อเซรีน แล้วก็เสื้อม่วง เพราะว่ามันเป็นเสื้อที่บวก damage เหมือนกันเนาะ อ่ะมาดูคุณสมบัติเสื้อม่วงกันก่อนนะครับ คุณสมบัติเสื้อม่วงบอกว่าบวก all stat หนึ่ง เพิ่ม damage ที่ได้รับจากธาตุ poison หรือธาตุพิษ สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage ที่ได้รับจากเผ่า insect สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจะเป็นข้อเสียเนาะ โดน damage แรงขึ้นจากธาตุพิษแล้วก็ เผ่าแมลง แต่ว่าเราจะได้ M Attack เพิ่มขึ้นมาแทนคือ M Attack สามสิบ แล้วก็ M Defense สิบ นะครับ เพิ่ม damage ทางกายขอโทษครับทาง magic ต่อมอนทุกเผ่า สามเปอร์เซ็นต์ เมื่ออัพถึงขั้นที่ เจ็ด ลด delay สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราจะได้ ลด delay นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออัปเกรดถึงขั้นที่ เก้า M Attack บวกอีก หกสิบ กลายเป็นว่าเสื้อตัวนี้บวก M Attack เก้าสิบ M Defense บวกอีก ยี่สิบ เพราะฉะนั้น M Defense เราบวกทั้งหมด สามสิบ หน่วยนะครับ แล้วเราก็ได้ damage ทางเวททุกเผ่าเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ถ้าสมมุติเราบวกแค่ เก้า เนี่ย เราจะได้ เวทต่อทุกเผ่าเนี่ยเพิ่มทั้งหมดแค่เพียง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ M Attack เก้าสิบ หน่วย ซึ่งถามว่า รุนแรงแค่ไหนหรือว่าแตกต่างจากเซรีนแค่ไหนเราก็ต้องมานั่งดูคุณสมบัติเซรีนก่อนนะครับซึ่ง คุณสมบัติเซรีนนะครับ เขาบอกว่า เอ็ม เอ็กซ์ บวกห้าสิบตรงๆเลย เมื่ออัปเกรดถึงขั้นที่เจ็ดเนี่ยลด วี ซี ที สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเมื่ออัปเกรดถึงขั้นที่เก้าได้ damage ทางเวทมนต์ทุกธาตุหมายความว่า เราเพิ่ม damage เวทธาตุทุกธาตุเนี่ยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง ส่วนตัวผมมองว่า ด้วยถุงมือวิสาเนี่ยมันมีการบวกตัวคูณเวทธาตุที่ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว เนาะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเลเวลเพราะฉะนั้นมันจะบวกมากถึง เก้าสิบเก้า เลเวลการที่เราจะใส่ เซรีนในตอนฉีกเซตไปเนี่ย มันจะทำให้ตัวเสื้อที่บวก damage เนี่ยได้จะน้อยกว่าเพราะว่า ตัวคูณธาตุเราล้นอ่ะอันนี้ผมลอง test นะอันนี้เป็น ใส่เซรีนอ่ะ damage เราจะเห็นว่าตรงเนี้ย เจ็ดหมื่นกว่า แปดหมื่น อ่ะ ตอมไข่ ตอมกัสใส่ไข่ก็จะได้หมื่นหนึ่งอ่ะขอโทษครับแสนหนึ่งแสนสองเนาะ ต่อมาเราใส่เสื้อมืด เสื้อดำเนาะ damage ที่ได้เราจะเห็นว่าตีธรรมดาเนี่ยแปดหมื่นถึงเก้าหมื่น กว่าๆเลยแล้วก็ Storm Gust เราสามารถวิ่งไปถึงหมื่นแสนแสนขอโทษครับ แสนสามแสนสี่ได้เลยเพราะฉะนั้น ความแรงของเสื้อมืดแล้วก็เซรีนเนี่ยต่างกันหมื่นหนึ่งเลย นะครับสำหรับการฉีกเซตเซรีนออกมานะครับเพราะฉะนั้น ถ้าสมมุติใครอยากได้ความแรงนะครับแลกกับการที่เราบางขึ้นนิดหน่อย ในบางสถานการณ์เนี่ย แนะนำ ตัวเสื้อมืดครับสำหรับการฉีกเซตเพื่อเล่นกับตัว Magician Glove นะครับแต่ว่าถ้าใครอยากได้ วี ซี ที เพิ่มนะครับแนะนำเป็นเสื้อเซรีนจะดีกว่าเพราะว่าจะทำให้เรา ลดไล่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าความแรงอาจจะหายไป บ้างนะครับเพราะว่า ตัวเราบวกธาตุเยอะมากๆแล้ว อันนี้เป็นเราไล่เร็วขึ้นนิดนึง อ่ะนี่ก็จะเป็นผลลัพธ์จากการใช้สองอันนะครับอันนี้ อ่ะตอบให้ดูกันอันนี้คือเสื้อม่วงนะครับ ก็ยังคงเป็น damage แสนสามแสนสองถึงแสนสี่แสนสองปลายๆถึงแสนสี่นะครับ อ่า ในขณะเดียวกันถ้าใส่เซรีนบวกเก้านะครับก็จะเห็นได้ว่า damage มันต่ำลงมานะครับเหลือหมื่นหนึ่งจนถึงหมื่นสองไม่ขึ้นไปแตะหมื่นสามเลยแล้วก็ มอนธรรมดาเนี่ยก็ยัง โดนตอมเบากว่าด้วยนะครับแต่ว่าก็จะ มีประโยชน์ในแง่ของความที่เราไม่อ่อนแอลงหรือเราไม่โดน monster บางประเภทและบางธาตุตีแรงขึ้นนะครับ ก็ สำหรับคนที่สนใจก็ลองเข้ามานั่งฟังนั่งอ่าน หรือมานั่งถามกันได้นะครับก็ ขอบคุณมากครับสำหรับการรีวิวแล้วก็ การตัดสินใจในการประกอบเซตนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณครับ